จ้า
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวนี้พาคุณแม่มาหาหมอครับ
ก็ที่ไปหาหมอคุณแม่มาเติมพลังนี่แหละ
ก็
มันแนวกินเติม
มีแต่ของกินเต็มเลย
อืมได้แต่ผลไม้
มีเสียงบ่เดี๋ยวเช็คเบิ่งเสียงกัน คุณหมอนัดครับวันนี้คุณหมอนัด อยู่บิ๊กซีครับ
มันได้กินอย่างอื่นแล้ว
หืม
<laughs> มันได้กินในเอื้อมแล้ว
<laughs>
<laughs> กินสงสัยกินอันนี้ ถามผัวว่าอีหยังก่อนเธอเธอเธอเอาเบียร์ซางมาบอก
หัวน้ำเปล่า น้ำเปล่า
อะโวคาโดอะโวคาโดมาได้ได้อันถุงเดียวพอดีมีถุงเดียว ที่แรกอันผัวว่าโอ้ยมีแต่ว่าเหี่ยวเหี่ยวอะ
มาย่างบิ๊กซีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้ามาสวัสดีจ้า มุยางวิกซีรอคุณหมอนัด หมอนัดบ่ายสองครึ่งก็จะเข้าไปโรงพยาบาลบ่ายสอง แจ้งดีอยู่บ่
แจ้งดีแต่ว่าสัญญาณบ่ค่อยดี สวัสดีทั้งสามคนครับวันนี้พาคุณแม่มากิน เค เอฟ ซี ครับ ก่อนที่ไปหาหมอคุณหมอนัด
กินข้าวกินข้าวแล้วแล้วก็ออกมา <laughs> มาฮอดมาฮอดย่างเล่นบิ๊กซีย่างไปย่างมาก็ มากิน เค เอฟ ซี คือเก่า
สวัสดีครับ นะครับกินข้าวเที่ยงนำกัน
สั่ง สั่งไก่นุ่มมาให้คุณแม่
อืมไก่นุ่ม ชิมเบิ่ง
หืม
ชิมเบิ่ง
ทำไมกับบ่ค่าข้ามือจับ
ครับรสบ่มีหม้องให้ล้างมืออยู่
มือสี่ <laughs> อ๋อ
มีข้าวพร้อมได้กินข้าว
นี่
ปวดหัว
สีเมืองตอนเขา
แซ่บบ่
หอม
มันเป็นคล้ายๆข้าวคลุกไอ้ไก่
หอม หอมเครื่อง
นั่งเล่นจักคราวครับ เดี๋ยวสิไปหาหมอ หมอนัดบ่ายสอง หมอก็บ่ายโมงยี่สิบ
นั่งทานเวลาจักหน่อย พอได้กินข้าวแล้วก็จะไปหาหมอพอดี
จ้ะ
ข้าวตังมาให้กิน
สวัสดีครับ ย้านได้ไปล้างแผลนำอยู่ครับ หัวแตก หัวแตกเนาะ ไว้ให้เบิ่งรูป เอาของถ่ายไว้ให้เบิ่ง เดี๋ยว
เมียพาล้างไปล้างแผลบ่ไป
นี่ครับ เห็นบ่ หัวแตก
ให้เมียล้างให้
ตำขอบสังกะสีครับ วินหัวบ่ทันได้เซาอยู่ตอนนี้ หน้ายังซีดซีดอยู่เลือดออก เห็นเลือดเจ้าของ
เมียเอาให้เบิ่งถ่ายรูปให้เบิ่ง ย่างมาบ้าน หงเห็นสังกะสีบ่ว่าซั่น สังกะสีอยู่ซุมหนึ่งทางนี้ก็ว่าเห็นบ่เนาะ ก็มุงตั้งแต่ใดแล้ว ก็บ่รู้ว่าผู้ใดไปตำดอกคนนั้นก็ได้ เมียนั่งล้างผักอยู่หลังบ้านเอิ้นมาหงหง มาเบิ่งอันนี้ว่าซั่นหยิบผมไปให้เบิ่ง ทางนี้ก็งงว่าผมมันมาทางไหนก็เลยถามว่าคืองงเลยว่ามาทางไหนแล้วมา หงเห็นสังกะสีบ่ก็เลยว่าเห็นอยู่ อ้ายบ่เห็น ก็เลยได้หัว เจ็บอยู่ก็ยังว่าอันแล่นหยอกหมู่ว่าอั่นเจ็บบ่แรงยังไปหยอกอยู่แหม เมียก็เลยล้างแผลให้พาไปโรงพยาบาลบ่ไป ก็เลยได้ล้างแผลให้แต่เช้าเลย เมียเลยผูกแขนกลับบ้าน
ปวดเนาะ เข้าไปรกหญ้าอยู่ อยู่เลาะซุ้มเนื้อย่างครับ ทำความสะอาดนั่นล่ะ
บ่ให้เซ็ตอันเซ็ตโต๊ะ
จั่งใด เออ จั่งใดอย่าไปย่างตำสังกะสีเล่นบัดนี้ หัวแตก
บอกเอาไว้ว่าอั่น อ้ายเช็ดโต๊ะเด้อว่าซั่นกวาดแล้วอั่นอ้ายกวาดแล้วแล้วสิเฮ็ดอั่น ไปล้างผักก่อนแล้วสิเฮ็ดแนวกินท่าพอดีอ้ายเช็ดโต๊ะแล้วกินข้าวว่าซั่น ก็เลยทีแรกเปลี่ยนใจสิบ่เฮ็ดแนวกินแล้วตกใจสิพาผัวไปโรงพยาบาล พาไปเขาก็ได้ขับรถคือเก่า ตกใจเนาะก็เลยสิเฮ็ดแนวกินว่าซั่น ท่าเบิ่งอันนั้นก่อน ท่าเอาไอ้หิมไปล้างแผลมาก่อนจั่งสิเฮ็ดเฮ็ดอันกินเก็บลงถังบ่ได้เลยแนวกินเอาไปมา ไอ้หิมอัน ให้น้องหงล้างให้แล้วแล้วก็บ่ไปแหม
มีหมอประจำตัวแล้วเนาะ
ทางนี้ย้าน ย้านเขาอันย้าน เห็นเห็นก็ยังย้านบ่แรงแล้ว ถ้าแม่นผู้นี้มันไห้อึชื่ออึชื่อ <laughs> ย้านเลือด มันน่าจะกินข้าวเที่ยงทีนี้เที่ยงแล้วก็จะไปหาหมอ
กินรองท้องซื่อซื่อดอกครับ เพราะว่ากินมาหว่างสิบโมงกว่าเนาะ อันนี้กินรองท้องไว้ซื่อเผื่อหิว
สิบเอ็ดโมงกินข้าว
อืม เผื่อหิวครับ เพราะว่าหมอนัดเจาะเลือดก็สิท่าโดนนะ
ผลตรวจออกก็จะอยู่ค่ำพอดี
อ่า
วันนี้คนหลายเนาะคนหลายมามีย่างกัน นี่ อากาศก็ดีไปใจนั้นอยู่ วันนี้บ่มีงานหนาว ตั้งไว้
นะครับกินข้าวเที่ยงนำกัน
ไม่เข้าใจไทย ตั้งไว้กันเห็นบ่
หาหม้องตั้งกล้องจักคราวก่อนครับ คันตั้งไว้เสียงก็สิบ่ค่อยเข้าเดะ
เอาไม่ลงบ่ ตั้งไว้ตั้งไว้ฝาไกลๆก็เห็นเอากระเป๋า เอาไว้ตั้ง มีแต่ของ
บ่เห็นอยู่ตั้งแนวนอนบ่
ตอนนั้นนอนก็บ่เห็นเห็นอยู่ดอก บ่เห็นเห็น
นั่งก็ห้องไปแล้ว
เห็นแต่ผู้เดียวอ้ายมานั่งฟังนี่ก็ได้ เอากระนำมันเอากระเป๋าไอ้ตั้งบ่หรือว่าตั้งตั้งกระเป๋าดีกว่า
กี่เดือนแล้วครับ ตอนนี้เดือนที่แปดครับ สิเข้าเดือนที่เก้าแล้ว
แปดเดือน ยังแปดเดือนครึ่งเดือนแปด สามสิบสองสัปดาห์
อืม
แม่นแปดเดือน คือพอดีเข้าเก้าอีหลี
ใกล้สิเข้าเก้าแล้ว บ่ไปบ่มา เออเพิ่น อยู่ส่ำใดก็อยู่ส่ำนั้น
สามสิบแปดแล้วเออสามสิบสองแล้ว
อีกเดือน เดือนนิดนิด
เดือนกว่า
ก็คลอดแล้วครับตอนนี้
นับนับเดือนก่อน นับอันเดือนแต่นะเดือนสิบเต็ม
อืม
แต่ก็ อยู่เดือนสิบ บ่เดือนสิบก็จะได้สามสิบแปดสัปดาห์เนาะ สามสิบเก้าสามสิบมาที่อยู่เดือนพฤศจิพฤศจิกมันบ่ แม่นพฤศจิก
พฤศจิกา
พระพฤศจิก อยู่อันประมาณนั้นนะวันที่สิบหกสิบหกพฤศจิกาเนาะ
อ่า
แต่ว่า เต็มสี่สิบสัปดาห์นะก็คือแบบว่าเต็มสี่สิบแต่ว่าคันว่า น้องอยากออกก่อนก็สิอยู่ประมาณท้ายเดือนตุลาหรือว่าต้นเดือน ตอนนี้ดิ้นอยู่บ่เซาเลย เพราะว่าท้องต่ำยากยากแล้ว ว่ามันอยู่น้อง ไหนว่าซั่น เริ่มลงขาแล้วตอนนี้นะ เรื่องว่าแห้งอะค่ะ
อันนี้หมอนัดมาเจาะเลือดซื่อซื่อแม่นบ่
อืม
มาเจาะเลือดมา
ตรวจท้องก็ยังธรรมธรรมดาละมาห้องแต่เมื่อกับตรวจท้องรอแล้ว
ฟังเสียงหัวใจลูก
อ่ะ อันแรกกับ ตรวจอันอันแรกนะเจาะเลือดก่อน รอมันตรวจอันผลเลือดออกค่ะเพื่อจะตรวจท้อง ตรวจท้องตรวจฉี่ไปบ้างนะ ฉี่บ่ได้ตรวจวันนี้เพิ่นว่ามีแต่ว่ามาตรวจท้องกับตรวจเลือด
ช่วงนี้กำลังสั่งของมาเตรียมไว้ให้ลูกครับ
ได้แล้ว ว่าจะเฮ็ดคลิปแกะของก็ยังเถอะบ่มีเวลา บ่เป็นหยังเลยบ่มีหม้องย่างแล้วอยู่ในห้องจึงว่าจะแกะ แกะไว้ เว้ากับผัวเมื่อคืนเพิ่นว่ามีบุญครับ มีบุญจั่งใดวะผัวถาม มีบุญได้เกิดมาเกิดมองดีว่าว่าเกิดมองดี เกิดมาแบบ เออเจ้าของเจ้าของมีผัวดีว่ายังยังบ่ดีว่าได้อั่นพ่อปู่แม่ย่าดี
อืม
แม่ย่าดี ย่าเพิ่นเตรียมของให้ย่าผู้อ่าน้องแม่ไอ้ถิ่นเนาะเพิ่นอยู่ต่างประเทศแต่ว่าเพิ่นสั่งของ สั่งมากล่องบักใหญ่ ว่าสิแกะให้ เอฟ ซี เบิ่งก็ยังบ่ทันได้แกะ ถ้าเบิ่งพร้อมกันเนาะ แต่ว่าเมื่อวานนี้เอ่อกล้องของย่าเนาะหอมก็แกะเช็คเบิ่งของเนาะเพราะว่ามันหลาย
ใช่
ไปแกะก่อนแต่ก็แกะให้ เอฟ ซี เบิ่งก็ว่ามีหยังแหน่ เมื่อเช้าพ่อเขาก็ได้อั่นได้ใส่สลูปอะล่ะ
ใช้สำลีลูก เอามาล้างแผล
เอามาล้างแผลแผลของก็ลูกรถ
สวัสดีครับ สวัสดีทั้ง
อ๋อสวัสดีจ้า
แปดคนเนาะ แปด user
ตกใจทางรู้ตนเห็นเลือดออก รู้ตนหัวว่าไปจำเอาจังใด เม็ดทาให้เบิ่ง ไอ้ก้มหลบหญ้าไปไอ้ว่าหัวไอ้หัวไอ้วิดสังกะสีแล้ว หัววิดอยู่เนาะแต่ว่าขาเจ้าของบ่ไปคิดสภาพว่าเจ้าของโตโตสูง ก้มไป ร้อนลุกขึ้นมานี่นะ มันก็ตามเอาต้นพอดีต้มกัน ต้องไปหาเบิ่งเนาะไปหาเบิ่งผมมันว่าหัวติดอยู่หม้องใดไปหาเบิ่ง ก็บ่เห็น สดตรงแล้วแล้วคันพูดอันผู้ใดเห็นบอกว่าอีเขียวพ่อบ่กล้าเบิ่งเลย
ขอบสันไทยนั่นแหล้วมันก็เข้าอยู่แล้วเนาะก็คมอยู่แล้ว ตอนนี้อยู่บิ๊กซีกระนวนนะครับ บิ๊กซีกระนวน หาคุณหมออยู่กระนวนครับ พาคุณแม่เขามาซื้อผลไม้ก่อน
แม่ที่แรกก็ผลไม้อยู่อะโอคาโดได้ส้ม ว่าตลาดทางบ้านมันก็มันไม่ค่อยมีนะเขาไปขอโทษ
จ้ะ ยังท่าบ่ายประมาณราวๆสิบ่ายสองครับสิไปหาหมอ หมอนัด
สองถุง
กินแล้วเด้ นมแซ่บบ่
เอาเลย
กินบ่นี่วิงแซ่บ
บอก ว่าไก่นุ่ม ถ้าให้น้องมาได้จะพาน้องมา ก็เรียกว่าจะซื้อไปฝากของไลน์ไม่ได้ไปเลยสะดุดนัก
น่าเอาโจชัวเอา ไอ ดี โจชัวเข้ามาเบิ่ง
เนาะ
Not Joshua
ว่าเสร็จ ผู้ใดก็ถามว่าเป็นอย่าง
<laughs> เขาเจ้าว่าเมียตี
เอาเรื่องก็เมียบอกว่า
<laughs> อืม
เอาเรื่องหัวแม่ปนันทางเอายักหัวเบิ่งแล้วก็โอ้ยแต่เดียว เรื่องหัวอันย่างมาถามมันดอกย่างมาถามอันแรก ของเห็นสังกะสีบ่ว่าซั่นเห็นตัวเนาะ ไม่แพ้แล้ว
ขอบคุณครับคอเขาคอเดียวกันขอบคุณครับติดตามครับ <laughs>
อืม ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วเออ มันตื่นตื่นแต่เด้อ
เดือนหน้า ประมาณสิ้นเดือนหน้าก็ได้พ้อหน้าหลานแล้วครับ พ้อหน้าหลานสาวแล้ว
ตื่นเดึกๆแต่ตีสามตีสี่ตื่นมายันพอ ตื่นแล้วบัดนี้
เอาก็ยิ้มแล้วจ้ะ
กินข้าวแล้วออกมา นอน ส่วนหมอนะ เอาเลือดออก มันทุกอย่าง ผมเอาใส่แล้วก็ซีออกเนาะ
ย้านเข็มบ่
ย่างจะเบิ่งดึงย่างเลือดอ่ะ มันดึงอัน ซีดออกมา ดึงตอนที่ซีดออกมันปวด ปวดแขนสองชั่วโมงแล้วจึงเสาปวด
อืม
ตั้งแล้วลูกก็ฟังไปยัง ก็เราบอกน้ำซุป
บ่อ้ายเอาน้ำเปล่าก็พอน้ำเปล่าเจ้าของกินแล้ว
เราสั่ง
เอา หน้าซีด ย้านเลือดเจ้าของ
ยาบอก
แม่นตื่นเลือดเจ้าของ นะครับกิน เค เอฟ ซี นำกัน ห้องทองไว้ซื่อดอก
อิ่มเมื่อแหละอืม อิ่ม อิ่มเข้าหลาย เออ
อืม ได้ครับ
อันนี้ก็บ่คักว่าขี่มอไซค์แล้ว
นะ
ยายขี่มอไซค์ไปอยู่ใน TikTok เปิดเบิ่งได้ไปหัวหยังเนาะ
ได้บ่
อันไหนอันไหนนี่
นี่เรากินไม่ออก <laughs> มันเป็นอันนี้
เผ็ดบ่
มันเผ็ด
เผ็ดๆจุ่มๆ
เอาไปไวไฟแค่นี้เลย
ทำงานหยัง
สิบห้าตุลาอายุนอนเว้นไปนะ
ผู้ใดก่อน
สิบห้าตุลาอายุไปแล้ว ว่าได้ของแท้ละแขก
ถ้าบ่หมอสินัดวันที่เท่าใด
อืม มาเลยครับมาเลย โอ้ปวด ปวดหัวครับมันอยู่กลางหัวพอดีอืมนี่ยังไง กลับกล้องให้เบิ่ง
เดี๋ยวมันใหม่
ใส่ยาแล้ว เดี๋ยวให้น้องหงเอาให้เบิ่ง
ยาดำ
อืม
ใช่
เห็นบ่
อยากเห็นอยู่เดี๋ยว เป็น
อืม ใส่ยาแล้วเด้อนี่
ใส่ยาดำเลย
มันปวดปวดทันเช้าอยู่ขนาดกินยาแก้ปวดไว้แล้ว
ต้องได้ไปหาหมอแหละเพราะว่ามันเห็นแล้วเสียวมันมันเป็นมันแต่ว่าตอนนี้แผลติดแล้ว
อืม แผลมันแห้งแล้ว
แผลปิดแป๊บเดียว แต่ว่า มันยังแบบเห็นอยู่ไหม มันเห็นเงืองเป็นเงืองเงืองอยู่ไหม นี่แหละมาอย่างว่าให้ ต่อขนกีฬา ว่าเห็นเนาะเฮ้ยทางนอนไล่บ่ได้บ่มา
ได้ แล้วลองตั้งท่าเป็นแนวนอน ตั้งทางเลยนะ ตั้งบ่ได้ อืม แล้วโมงบ่ายโมงครึ่งเลย
แป๊บเดียว
อืม
กินน้อยกันได้ออกไป
แซ่บบ่
แซ่บ แต่ตอนให้เรากินบ่ได้คิว
<laughs>
เริ่มเริ่มอุ้มปุ่มอุ้มปุ่มก็นี่แรกซื้อมาว่าตัวใหญ่เลย
อืม
อันนี้หัดอุ้มเป็นเลย
มันจะหายไปไหน
มันถ้าเจ็ดสิบเลย อืมบ่ไหวทำมันเจ็ดสิบเจ็ดสิบมันขึ้นยี่สิบโลพอดีแล้วเนี่ย
อืม
น้ำหนักเจ้าของทักจากห้าสิบ มาให้ที่แรกก็สี่สิบแปดสี่สิบเก้า สี่สิบแปดสี่เก้าพอมาอยู่ไทย ก้อนลูกก้อนก้อนมีตัวน้อยนี่ก็ ห้าสิบสองน้ำหนัก มาตอนนี้นี่ มาตอนเขาไปอ่ะตอนเขาไปเขาแล้วนี่พอได้หกสิบสี่
หกสิบสอง
หกสิบสองมาหาหมอเดือนที่แล้วแต่ว่า เดือนที่เราไปอ่ะ สาวที่มิติเนี่ยหกสิบสี่ อาทิตย์หนึ่งขึ้นขึ้นโหลหนึ่ง สี่อาทิตย์กับสี่โหล
นี่ก็จะบ่ขึ้นอีก หกสิบเจ็ดแล้วบ่
หกสิบสอง เอาใหม่ไอ้ว่าหกสิบเจ็ด
อืม
เพราะว่าคิดว่าหกสิบเจ็ด
เอาเบิ่ง
เป็นตลกบ่ขึ้น
ลง ถ้าขึ้นกกใหม่ยังหาทางลงเนาะ อันนี้น้ำหนักขึ้นซื่อๆยังสิลงบ่ได้
<laughs> ตกไม้ลงไป
อืมขึ้นกกใหม่ยังลงได้เนาะอันนี้น้ำหนักขึ้นซื่อๆยังสิลงบ่ได้
ขึ้นตกไม้บ่เป็นขึ้นบ่เก่ง
นะครับเดี๋ยวสิพาน้องหงไปหาหมอแล้วล่ะ
ค่ะ
ใกล้แล้วได้เวลาแล้วครับ
ถึงเวลาตอนนี้
จ้ะ เดี๋ยวมา
บอกไก่น้อยสามพิมพ์พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่
เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่
แล้วก็ไล่ไม่
จ้ะ
ไปขากลับบอก
แม่นช่วงนี้ ไปหาหมอก่อน
ค่ะกินแล้วก็ไปหาหมอก่อน
จะได้ไปเอาบัตรคิวไว้เนาะ
จ้ะ
ว่าช่วงบ่ายคนก็สิหลาย
บ๊ายบายจ้าไว้ขึ้นไล่ใหม่
จ้ะ
เข้าไปโรงพยาบาลแล้ว
<laughs> บ๊ายบายครับ
ค่ะขึ้นมา